สายดับเพลิงเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องในการดับไฟ บางเส้นมันก็อาจจะผ่านการช่วยเหลือผู้คนมาแล้ว มันยังกลับมาทำประโยชน์ได้อีก จริงๆคนที่บ้านเขาก็งงเนาะว่าใครเขาจะซื้อมันขายไม่ได้หรอก น่าจะเป็นไปได้ยาก ก็เคยไม่อยากทำหลายรอบค่ะ ก็ได้รางวัล Excellent Design Excellent Award ปี สองพันสิบเก้า มา มันดีขึ้นเรื่อยๆ เราสังเกตจากลูกค้าต่างชาติค่ะที่มาสั่งกระเป๋าเราไปขายที่ต่างประเทศอะค่ะ มันยอดมันขึ้นเรื่อยๆทุกปี
ชื่อแบรนด์เขาอ่านว่าอะไรนะเมื่อกี้เห็นเล่า
Hugely ค่ะ ที่จริงมันก็มาจากคำว่า huge อะค่ะ แปลว่ากว้างใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ บางท่านก็เรียกฮักลี่ ฮักอีหลีก็ได้เนาะ เป็นฮักอีหลีเด้อค่ะแบบนี้นะคะ ก็ได้ ก็กระเป๋าสายดับเพลิงค่ะ ก็เริ่มต้นมาจากการทำ thesis แล้วหลังจากนั้นมันถึงจะมาทำเป็นแบรนด์นะคะ อยากทำกระเป๋าอยู่ เราจะทำยังไงให้มันต่างจากของที่มีอยู่ในตลาด เราเห็นสายดับเพลิงอันนั้นแหละ จะมีผ้าแล้วก็ยางข้างใน ก็เลยว่ามันน่าจะทำได้ จากที่เราได้สอบถามพวกธุรกิจเชียงกง แล้วก็นักดับเพลิงอะไรเขาบอกว่าขายไม่ได้ก็คือกองไว้งานนะคะ จนมันเลอะจนหมดสภาพไป สุดท้ายก็ทิ้ง ความยากที่สุดก็คือการทำความสะอาด ก็ต้องแช่น้ำยาสักสองสามวันขึ้นไป แล้วค่อยมาแปรงด้วยมือ ที่ยากถัดมาก็เป็นเรื่องของการตัดเย็บ ก็เคยไม่อยากทำหลายรอบค่ะ เพราะว่ามันดูไปดูมามันก็ลำบากเหมือนกัน จริงๆคนที่บ้านเขาก็งงเนาะว่าเราจะไปขายยังไงเนี่ย ใครเขาจะซื้อมันขายไม่ได้หรอก มันน่าจะเป็นไปได้ยาก แต่เราก็มั่นใจว่าเราจะทำให้ได้ ก็เลยลองไปประกวดของกรม ดี ไอ ที พี อ่ะ เลยเป็นโอกาสทำให้แบรนด์อ่ะมีคนรู้จักแล้วก็เริ่มมียอดขายแล้ว แล้วก็ก็สร้างเพจ เราก็จะมีการโพสต์อธิบายว่ากระเป๋าเราทำมาจากอะไรให้คนเข้าใจได้ง่ายๆ คุณสมบัติลักษณะเด่นของมันคืออะไร ก็ได้รางวัล Excellent Design Excellent Award ปี สองพันสิบเก้า มา ทางองค์กรมาติดต่อเราเพื่อจะทำของแจกบ้าง แล้วก็มีลูกค้าต่างประเทศติดต่อมาขอซื้อ ด้วยความที่มันมีน้ำหนักเยอะเนอะมันก็มาด้วยกับความแข็งแรงคงทน เราก็กล้าพูดได้ว่ามันก็มีอายุใช้งานที่นานจริงๆ เพราะวันที่เราทำทีสีกระเป๋าทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้มีการขาดหรือปริแตกอะไรเลย คือเราไม่ได้ให้มันเป็นฟาสต์แฟชั่น จุดแข็งของเราก็คงเป็นคุณสมบัติของตัวสายดับเพลิง แล้วก็ story มันมีคุณค่ายังไง สายดับเพลิงเนี่ยบางเส้นก็ต่างที่คนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสายดับเพลิงมันก็ช่วยในเรื่องในการดับไฟเนาะ บางเส้นมันก็อาจจะผ่านการช่วยเหลือผู้คนมาแล้ว นอกเหนือจากการที่มันดับไฟได้แล้วเนี่ยช่วยคนได้แล้ว มันยังกลับมาทำประโยชน์ได้อีก ก็ยังมาเป็นกระเป๋าให้คนได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกค่ะ ทนน้ำทนการกรีดกระเป๋าจากคัตเตอร์ได้ เนื่องด้วยให้มันเป็นผ้าชั้นหนึ่งเป็นยางชั้นหนึ่ง รวมๆแล้วมันดีขึ้นเรื่อยๆ เราสังเกตจากลูกค้าต่างชาติค่ะที่มาสั่งกระเป๋าเราไปขายที่ต่างประเทศอะค่ะ มันยอดมันขึ้นเรื่อยๆทุกปี คนที่บ้านเราก็ซื้อมากขึ้น ด้วยความเอกลักษณ์ของเราคือสายดับเพลิง แล้วก็มีความ unique ของมันอยู่แล้วในตัวมัน ลวดลายมันเหมือนบอกเล่าของตัวมันเอง เพราะว่าเราก็ไม่สามารถกำหนดลวดลายบนสายดับเพลิงได้ว่าครั้งนี้เราจะได้สายดับเพลิงสีลายสีแดงสีเขียวเนี่ยค่ะ ทุกอย่างมันก็ random มา คนได้รับมันก็เลยอาจจะมีความประทับใจในตรงนี้ว่าบางทีเขาก็อาจจะได้กระเป๋าที่ไม่ได้มีจำนวนเยอะ อันนี้อาจจะเป็นจุดเด่น ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาทถึง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้ กลางๆก็เดือนหนึ่งก็ต่อเดือนก็ประมาณ หกหมื่น ก็มีผ่านทาง Facebook Page ไอ จี จะมีวางที่ไอคอนสยาม สยาม Discovery มีแฟนคลับนะคะ ก็มีคนที่ซื้อซ้ำบ่อยๆมากๆ ไม่ว่าจะลงรูปอะไร product อะไรจะทักมาตลอดเรื่อยๆว่าชอบจังสวยจังจะซื้อ ก็เป็นเหมือนกำลังใจดีๆของคนทำแบรนด์นะคะ พัดก็ทำจากใจนะคะ เราก็ทำเองกับมือ พัดตั้งใจว่ากระเป๋าอ่ะอาจจะไม่ได้เป็นแค่กระเป๋าแล้ว อาจจะเป็นอย่างอื่นเป็น line product อื่นๆเพิ่มมา เราอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนด้วยค่ะ เป้าหมายของแบรนด์เรา ให้แบบว่าเอาของที่อยู่รอบตัวเราอ่ะมาทำให้เกิดประโยชน์เพิ่มคุณค่ามากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังเป็นเจ้าเดียวอยู่ที่เอาสายดับเพลิงมาทำค่ะ